ของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน รายจ่ายค่อนข้างมากเลยทีเดียว แถมเป็นเรื่องที่จำเป็นเสียด้วย หากคุณมีเงินสำรองรายจ่ายก็ไม่ต้องกังวล การงานหากก่อนหน้านี้คุณเคยเหน็ดเหนื่อยอย่างแสนสาหัสก็จะได้หายใจหายคอกับเขาสักที เพราะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักโลกทั้งใบเป็นสีชมพู ยิ่งถ้าคุณศึกษาดูใจกันมานานแล้ว มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า ส่วนคนโสดจะหายเศร้า หายเหงา เพราะจะมีใครสักคนสามารถดูแลหัวใจของคุณได้กับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ยิ่งขยันคุณก็ยิ่งรวย เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจทำงาน ของการงานตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียด คนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อย support คุณสักเท่าไหร่ จะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักอาจจะผ่านไปได้อย่างฉลุย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีแนวโน้มจะเจอเรื่องบางอย่าง เจอเรื่องบาดหมางกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โต ส่วนคนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ลำพังแค่ดูใจตัวเองก็เหนื่อยมากพอแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินดูเหมือนว่าคุณจะโชคดีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเลยทีเดียว นอกจากการงานยังปังแล้ว การเงินของคุณยังฟู่ฟ้าไม่แพ้กันอีกด้วย เรื่องของการงานยิ้มออกยิ้มได้สักทีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงาน หากคุณหวังสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นก็จะได้มาอย่างง่ายดาย ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก เหมือนว่าโลกใบนี้จะมีแค่เราสองคน คุณและคนรักหวานกันมากๆ ส่วนคนโสด ตอนอยากมีความรักทุกอย่างก็เงียบ แต่พออยู่เฉยๆรักกลับดันโผล่มาซะงั้น สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินสถานการณ์ของคุณใกล้คำว่าเศรษฐีเข้ามาทุกทีแล้ว มีโอกาสรวยแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องของการงานสถานการณ์ยังไม่นิ่ง คุณจะได้เจอกับงานอย่ากังวลใจไป
เยอะ
เพราะงานที่คุณได้รับ คุณสามารถเอาตัวรอดได้อย่างชิวๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักรู้สึกเหนื่อย รมขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่โดยภาพรวมยังคงรักกันดีอยู่ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีรายได้กับรายจ่ายเข้ามาตามปกติ แต่คุณจะสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายได้อย่างดีในช่วงนี้ เรื่องของการงานอีกหนึ่งคนที่น่าอิจฉา เพราะหน้าที่การงานในช่วงนี้ถือว่ามีความสมหวังสำเร็จจัดเต็มไปเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คู่และคนรักต่างคนต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีมาก ไม่มีอะไรจะเลิศไปกว่านี้อีกแล้ว ส่วนคนโสดมีแววว่าจะไม่โสดแล้ว เพราะจะมีคนเข้ามารักมาชอบในเร็วๆนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คุณจะต้องควักกระเป๋าจ่ายอยู่ตลอดสำหรับคนเกิดวันศุกร์แม้ว่าจะพอมีเงินใช้จ่าย แต่ถ้าไม่ระวังอาจจะทำให้เกิดภาวะช็อตได้ เรื่องของการงานคุณจะได้รับมอบหมายงานมากมายจนงานล้นมือเล่นเอาคุณเหนื่อยแบบสุดๆ ยังไงก็ขอให้คุณอดทนจนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะหวานกันขนาดไหน แต่คุณและคนรักควรเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดกามเทพยังไม่แผลงสอน คุณต้องรอไปก่อน รอจนกว่าจะมีคนเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินสถานการณ์การเงินของคุณในช่วงนี้บอกได้เลยว่าอู้ฟู่สุดๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณตั้งใจทำงานและขยันเก็บเงินนั่นเอง เรื่องของการงานยังคงไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไรที่คุณต้องกลัว แต่คุณมุ่งมั่นไม่ย่อท้อแล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จด้วยฝีมือของคุณเอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะรักกันมาก แต่คุณและคนรักก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่หลายๆเรื่อง ส่วนคนโสด อดีตที่ผ่านไปแล้วก็ให้แค่เก็บเอาไว้เป็นบทเรียน ไม่อยากให้คุณนำไปตัดสินเรื่องของอนาคต ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ